สวัสดีครับ เข้าสู่รายการคำหล้า channel ครับ วันนี้พามากิน ผ้าขี้ริ้วพันตับกับเสือร้องไห้ แล้วก็ผักนะพี่น้อง ผัก ผลพาผักกาด แล้วก็ ต้นหอมนำ แล้วก็มีมะระนำพี่น้อง มะระนำ อันนี้เสือร้องไห้ อันนี้ผ้าขี้ริ้วพันตับ เน้นๆเลย ขี้ริ้วพันตับ มากินน้ำกันเด้อ มาลองดูว่า ล่าพึ่งจะกิน ผ้าขี้ริ้วพันตับครั้งแรก <laughs> ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่า <laughs> ลองดู มากินน้ำกัน น้ำจิ้มมันเข้มข้นเลยนะ เข้มข้นดี เข้มดีนะ มากินน้ำกัน ไม่ผิดหวัง แซ่บ เสือร้องไห้นะ <laughs> เข้ากันอะไร มา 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 คุยนะมัน โอ้โหน้ำจิ้มเนี่ย เข้มข้นเนี่ย มะระนำ พี่น้องเอ้ย เสือร้องไห้ เสือร้องไห้นะมันจะ เหนียวเหนียว เสือร้องไห้ ลองดูบรรยากาศข้างหลังนะ บรรยากาศเย็นเย็น เย็นดี กระเทียม <laughs> โอ้ย กระเทียม ครับ ตับเต้นดึกๆ เลย สดๆ <coughs> ได้มาจากตลาดเหมือนน้อง ไปตลาดที่ซอยถ่าน บอกแม่ค้าบอกว่าซอยจุ๊ แม่ค้าก็จัดมาให้เลย ผ้าขี้ริ้วพันตับ ครับ ได้เสือร้องไห้มา ผ้าขี้ริ้วนำแล้วก็ตับ แม่ค้าบอก <laughs> จัดไปเลย <laughs> มันก็ไม่คาวเหมือนที่เราคิดไว้นะ ตับกับผ้าขี้ริ้ว มา <laughs> แซ่บ เข้ากัน ช่วงนี้ก็ ฝนมันก็ พายุเข้าเนาะ ฝนก็ตก อันนี้ก็เมื่อเช้าก็ตกไปแล้ว ตกเข้ามาหนัก ชอบอ่ะ มา ไป มา น้ำจิ้มก็ขม มะระก็กำลังดี เข้ากัน <laughs> เนี่ย มาครับ โอ้ เข้าท่าดิพี่น้อง <laughs> มา คุยนำกัน มาแซ่บนำกัน <laughs> ตับเน้นๆ ผ้าขี้ริ้วเน้นๆ ผ้าขี้ริ้วเน้นๆ นะ น้ำจิ้มข้นๆ โอ้โห เข้ากันเลยดี ของมันแซ่บ เข้ากัน นี่ก็ขอโทษขออภัยที่แบบพี่ๆ น้องๆ ไม่กินดิบเด้อ บางคนก็ไม่กินดิบเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยกัน หล้าก็เพิ่งจะแบบกินครั้งแรก แบบว่าอร่อยเลย <laughs> เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆ ไป เดี๋ยวจะมาถ่ายตอนที่ปรุงน้ำจิ้มให้แล้ว ให้ดูแล้วกัน ตอนที่ปรุงน้ำจิ้มให้พี่ๆ น้องๆ ดูนะ คลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมันอากาศเริ่มนวด เดี๋ยวจะหล้าจะถ่ายตอนที่ปรุงน้ำจิ้ม ออกมาเข้มข้นแบบ ต้นหอม พัน ผ้าขี้ริ้ว เนาะ คุยเลย คุยขึ้นมา แซ่บ แซ่บหลาย ตับเน้นๆเลย มา หวานจ้วยๆเลย ข้าว เคี้ยวตับกึดกึดกึด ครับ คุยมา มา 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 กินกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห มา มา ครับ ก็ขอโทษอภัยเด้อพี่น้องเด้อ ของมันแซ่บ ตับนี้ก็หล้าจะเพิ่งกินครั้งแรกนะ แบบกินก็มันก็เราคิดอะเหมือนแบบมัน เอ๊ะ เรากินได้หรือเปล่า อันนี้เพิ่งกินครั้งแรกก็อร่อยแล้ว เอา คลิปนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ ใครชื่นชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง ปิ๊ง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  สวัสดีครับ